มีคนลงแค่ตัวเดียวMP UMP เหมือนเขาจะลงบนเขาอ่ะ เขาน่าจะเก็บตาล่าเฮ้ย เปิดสเปียงพูดผิด เราก็ฟาร์มเรื่อยๆครับ พี่จ้าสวัสดีครับ FC พี่ดีมขอบคุณนะครับ แล้วก็วิ่งฟาร์มเรื่อยๆนะครับทุกคน วันนี้ไม่รู้ว่าจะมาแต้มบวกหรือว่าจะแต้มลบนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ค่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆนะฮะ แต้มอยู่แล้ว ยิงกันตรงไหนอะ เห็นจุดมันขึ้นแถวนี้นะ เรียบร้อยไป AK เข้าหัวไปนัดหนึ่งอ่ะ ก็ถือว่าเข้านะฮะ <laughs> สวยพี่สวย พี่ใช้โฟนอะไรครับ 11 ครับ โอเค อยากได้ลูกซองพอดี แต่กระสุนซอง <laughs> กระสุนซองมีนัดเดียวอ่ะ จบแล้ว ผมแชร์แล้วครับ ขอบคุณครับ โอ้ ศพคนเต็มเลยนะ ศพคนเต็มเลยอ่ะ ลากหัวหน่อยครับพี่ดีม โอ้โห ยังไม่เจอใครเลย เหมือนผมจะเห็นคนนะ ติดเล่นอีกแล้ว ยิงไปก็จบแล้ววันนี้ ตามมาซะด้วย เนี่ย ติดเล่น เดี๋ยวก็ตาย เวลาเจอแบบนี้แหละ ธรรมดา นะครับ เวลาเจอแบบนี้แหละ สวยครับ หัวแตก เฮ้ย ถึงผมจะแต่ผมก็ยิงหัวแตกนะเว้ย เฮ้ย โคตรโหดเลย โหดเฉย ถึงผมจะเป็นเด็กแต่ผมก็ยิงหัวแตกได้นะครับ มาทันไหมครับทันครับ ผมลง stream นู่นก็ดึกๆเลยอะตีหนึ่งตีสองอะครับ ไปครับเรียนต่อนะครับเอาโหดมากเลยเฮ้ยผมจะเอาที่หนึ่งให้ได้ ตั้งแต่ stream มาต้น stream เกมแรกผมไม่เคยได้ที่หนึ่งเลย <laughs> เกมนี้จะพยายามเอาให้ได้นะครับ ว่าแสงจอผมเริ่ม drop แล้วอ่ะทุกคน อยากเล่นด้วยทำไมถึงอยากเล่นด้วยครับพี่ดีสวัสดีครับ เอากระทะตีไอ้นั้นก็จะโหดเกินไปแล้วทุกคน เอากระทะตีก็โหดเกิน โดนหัวไป112นะครับ ก็ถือว่าเจ็บหนักอ่ะ ขอบคุณดาว15ดวงด้วยนะครับ โดนหัวเป็นนัดหนึ่งมีสะดุ้งอ่ะบอกเลย เห็นแล้ว เขาไม่กล้ายิงเลยอ่ะ ขอบคุณดาวด้วยนะครับขอบคุณนะครับ เขาไม่กล้าออกมาเลยวะทุกคน โดนผมยิงหัวนัดหนึ่งทีมีสะดุ้งอ่ะบอกเลย AK ยิงหัว112อ่ะเมื่อกี้เนี้ย จะจอดจริงเหรอ จะจอดสิ ไปดีกว่า เดี๋ยวเขาก็มาแหละ เหมือนข้างหน้าจะมีตัวด้วยนะ ผมได้ยินเสียงเก็บเสียง โอ้เล่นลิ้นแล้วเล่นลิ้นแล้วตัวเนี้ย ชอบเล่นลิ้นนะ <laughs> ขอบคุณดาวด้วยนะครับ15ดวงขอบคุณนะครับ ตื้อตื้อ โอ้โหไอ้บอลมันไหลอ่ะ ไอตัวนี้ ตามกันมาตั้งนานแล้วเนี่ย โอ้โดนกระทะอีกแล้ว ไม่กล้าโผล่แล้วล่ะ เจ็บอยู่นั่นน่ะ ขอบคุณดาวด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะใครที่ส่งให้ไม่ได้อ่านขอบคุณนะครับ กำลังเดือดเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปเก็บ ของก่อนนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะทุกคน ขอบคุณมากครับ UFO UFO จะยิงทำไมผมดักหน้าวงแล้ว ไงเขาก็ต้องเข้าวงปะล่ะทุกคนนะ เห็นละอยู่ข้างล่าง ตอนนี้เหลือ6คนได้อยู่ โอเคฮะรอเขาวิ่งตรงๆ เรียบร้อย AK ยิงโคตรแรง <laughs> มาใหม่ครับครับผมสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ มาใหม่อย่าลืมติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ ฝากติดตามให้ดีบูด้วยนะใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ไปเรื่อยๆตอนนี้ก็เหลือ5คนนะ ไม่รู้ว่าจะได้ที่1หรือเปล่านะครับ ไม่ขึ้นดีกว่าวงน่าจะอยู่ข้างล่าง ดันไปข้างล่างดีกว่ารักพี่ดีมรักจริงเปล่า วงน่าจะจบตรงกลางอ่ะทุกคน โดนหัวไป127เรียบร้อย ยิงหัวแรงมาก ขอบคุณดาว15ดวงด้วยนะครับ ติดตามแล้วพี่ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ กันนะครับว่าเกมนี้จะได้ที่1เปล่านะครับ ผมจะแต่ผมยิงหัวแตกนะครับ ที่1เลยจัดไปครับผม ที่1ต้องมาใช่ไหม น่าจะอยู่บนเขากันอะ ไม่ต้องรีบ เราจะเอาที่1เหลือ3คนแล้วตอนนี้ น่าจะบนเขาแหละทุกคน เด้อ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  สู้ๆครับพี่ดีมเก่งเกินใช่เปล่า วงมันจบข้างล่างแน่นอน เหลือ2คนไม่ยิงกันเลยเหรอ เขาไม่ยิงกันเลยอ่ะ เล่นด้วยครับโอเคมีคนลงมาละ ไอ้อีกตัวหนึ่งผมไม่รู้อ่ะอยู่ไหน เสียวโดนตุยโอเคเห็นละ ไม่เป็นไร ไม่รีบไม่รีบ อยู่ไหน อยู่ในบ้านไม้เหรอ ใช่เหรอ ก็เสียชีวิต เหลือ1-1อ่ะ เขาได้เปรียบนะ เราอยู่ที่ต่ำกว่า อ้าวโดนระเบิดตัวเองโอ้โห อย่างชอบเลยครับโดนระเบิดตัวเองครับทุกคน โคตรจบเลย โอ้กำลังได้1-1กันเลยอ่ะโอ้จบแล้ว โอ้ได้ที่1แบบงงๆครับทุกคน โอ้โหง่ายเกิน <laughs> ที่1นะครับ8คิวก็สวัสดีคนดูทุกคนนะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับทุกคน อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะ